จริงๆผมมีโปรเจกต์รถพ่วงอยู่
โอ้โหเดี๋ยว
เพราะว่าจะเอาไป
ถ้ามี
ตัวนี้เป็นกล่อง control กับ ECU จะอยู่ข้างในนี้เลย
อ๋อโดนน้ำได้หมดเลย
โดนน้ำได้
โอ้เนี่ยครับไปแล้วครับ กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Namdunlo ล้านนานะครับตอนนี้เราอยู่ที่ดอยเต่าเฮ้ยไม่ใช่ดอยเต่าดอยหล่อดอยหล่อพูดผิดนะครับดอยหล่อนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็อยู่กับที่บ้านพี่กุ้งนะครับเช่นเดิมนะครับนะก็มาคุยกันเรื่องรถไฟฟ้านะครับวันนี้จะต่อเป็นรถบ้านๆทางวิบากนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ได้หล่อได้หล่อ
มาเจอกับเจ้าตัวแล้วครับสวัสดีครับพี่กุ้งนะครับเจออีกแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับวันนี้เป็นรถอะไรพี่
อันนี้เป็น รถทรงวิบากครับไอ้
ทรงวิบาก
GPX Dipper 140เป็นรถน้ำมันเดิมแล้วก็มาแปลงเป็นรถไฟฟ้า
อ๋อ
ครับก็คือเอาใช้งานทั่วไปครับไม่ได้ใช้วิบากมาก <laughs> ใช่
อ๋อใช้งานทั่วไปเพราะว่ามีรถอยู่แล้วแล้วเครื่องมันน่าจะมีปัญหาพี่หรือว่าไง
ใช่เครื่องมีปัญหาครับ
ก็เลยจับใส่ไฟฟ้าแม่งเลย
ก็เลยจับไฟฟ้าเลย
<laughs> ง่ายๆครับก็มาถ่ายนี่ก็คือว่าจะสื่อถึงว่าเราเนี่ยสามารถใส่ ไฟฟ้าเนี่ยได้ทุกรุ่นถึงระยะวิบาก
<laughs> ใช่ ได้ทุกรุ่น
แล้วแบบเนี้ยถ้าเราไปเข้าป่าเนี่ยพี่ระบบไฟอะไรมันได้ไหมมันวิ่งได้ไหมลงน้ำเนี่ย
อ่าได้ครับได้ครับเพราะว่ามันพวกกล่อง control พวกนี้มันจะกันน้ำครับแต่เราระวังพวกสายไฟที่เขาต่อเติมพวกแต่พวกอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ อ๋ออย่าให้มันช็อตก็พอ
ใช่ครับอันนี้คือทางเจ้าของเขาเก็บเองครับ ผมต่อพวกนี้ให้
อืม
พวกระบบ
อ๋อ
กำลังส่งกำลังให้ครับ
แล้วก็แบบนี้อย่างว่าเนี่ยสามารถใส่ทุกรุ่นนะพี่ เราสามารถไปทำอย่างผมแอบเห็นอย่างซาเล้งไงพี่ซาเล้ง
ได้ครับ
สามล้อเขาเรียกล้อข้างสามล้อ
ใช่
แบบเนี้ยสามารถใส่รถระบบไฟฟ้าได้ไหมพี่
ได้หมดครับได้หมด
แล้วแบบนี้
ได้ทุกรุ่น
น้ำหนักมันนะพี่
torque ของมอเตอร์จะเราก็เริ่มที่วัตต์สูงขึ้นไป
อ่า
ส่วนมากอะ torque มันจะดีกว่าพวก เขาเรียกว่าเครื่องยนต์
อ๋อต้นดีกว่าอยู่แล้ว
standard ใช่ต้นดีกว่าแล้ว
แล้วมัน แบบนี้มันจะทำให้ มันเกิดการเค้นของขดลวดไหมจะไหม้ไหม
มันอยู่ที่เราจัดสเปคครับว่าอย่างเช่นคันนี้ก็450วัตต์เองครับ
อ๋อ
ใช่ความเร็วสูงสุดก็อยู่ประมาณ70 GPS เนี่ยคันนี้
70G อ๋อก็คล้ายๆพวกรถ
ใช่
standard เลยที่รถไฟฟ้า
ใช่รถ standard เลยครับ
อืม ก็ประมาณนี้แต่ถ้าจะทำเป็นรถพ่วงก็โมอีกนิดนึง
ใช่โมอีกนิดนึงก็ใส่สัก3,000วัตต์เหมือนแบบพวก
อืม
ZX หรือว่าพอร์ตใส่สัก 3,000วัตต์เข้าขึ้นไปดีกว่า
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเหมาะสำหรับรถขี่คนเดียวครับ
อ๋อ เมื่อกี้ผมเพิ่งคิดได้ว่าโอ้รถพ่วงน่าจะได้แต่ยังไม่มีใครทำเนาะ
จริงๆผมมีโปรเจกต์รถพ่วงอยู่
โอ้โหเดี๋ยวถ้ามี
เพราะว่าจะเอาไปแบบใส่พวกน้ำอะไรพวกนี้
อ๋อไปสวนไงพี่
ใช่ไปสวน
อ๋อเดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วมีโอกาสจะมาถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็คันนี้พี่มันยากไหมที่เราจะวาง
ใช่
แบตเข้ากับ body นะพี่
คันนี้ ก็จริงๆก็เราก็ออกแบบแบตก็จะเป็นแบบนั้นนะครับแบบ
ที่ให้ดู
ที่ไม่รู้เมื่อกี้เลยเดี๋ยวผมทาบให้ดู
แป๊บนึงครับ
อ่า
อ๋อเกาะเอาสรุปง่ายๆนี่คือกล่องเราสามารถออกแบบได้เลย
ใช่
อ๋อ
ไอตัวนี้ก็จะอยู่แนวนี้
อ่ะฮะ
หนึ่ง แล้วก็สอง ความหนาเนี่ย ละ10อันนี้มัน5ใช่ไหมครับก็จะเป็น10
อ๋อ
เนี่ยความหนาของตัวเนี้ยครับ
อ่ะฮะ
ก็จะรวมกันได้20เซลล์ก็เป็นระบบ72โวลต์ครับผม
อ๋อ ครับ ก็คือตอนแรกผมไม่เข้าใจผมคิดว่า
ใช่
กล่องแบตอ่ะมันจะมาแบบนี้เลยจริงๆไม่ใช่คือเราแค่จับเอาตัวนี้มาใส่แล้วก็สร้างกล่องเอง
ใช่ ใช่ใช่เป็นดีไซน์แบบแต่ละแบบแต่ละรุ่นแบบแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
อ๋อเป็นแบบนี้ครับแล้วตัวนี้เป็นแผงอะไรพี่
ครับ ตัวนี้เป็นกล่อง control กับ ECU จะอยู่ข้างในนี้เลย
อ๋อโดนน้ำได้หมดเลย
โดนน้ำได้ แต่ตัวนี้จะ
อ๋อ
จูนไม่ได้
อืม
ราคาก็จะถูกกว่าตัวพวกนี้ฮะ
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ standard เลย คือเสียบแล้ววิ่งเลยแต่ไม่สามารถจูนต้นจูนปลายจูนอะไรเหมือนรถน้ำมันได้
standard อ่าฮะ
ครับ
อ๋อประมาณนี้ ประมาณนี้คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคันนี้จะ
ตัวนี้ก็ขี่สนุกครับ
ครับเน้นใช้งาน
เรียนใช้งานก็ตอนนี้กล่องนิสัยของกล่องตัวนี้ก็จะต้นจัด
เป็นหลัก ต้นจัด
ใช่
อ๋ออันนี้ก็ กล่องมันมีหลายระดับด้วย
กล่องมีเยอะมีหลายระดับครับมีตั้งแต่ ระดับแบบ ธรรมดาระดับแบบ กระชากอย่างเงี้ยแล้วออกนิ่มๆไปหลายปลายนะครับแล้วก็กล่องจูนก็จะมีหลายยี่ห้อ
อืม
ครับอย่างถ้าที่ผมเคยเล่นมาก็จะมี
อ๋อ
พวกโวทอน EM 150 EM 100ฮะมันก็จะมีแล้วก็พวกบัตรพวก กล่อง standard ก็เป็นกล่องขาวๆที่แม่บ้านเขาใส่กันอะไรมาเยอะครับ
อืมฮึ อย่างที่ผมเห็นพวกรุ่นใหม่พี่มันมีเกียร์เราสามารถทำเกียร์ใส่ได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อแล้วมันก็แค่เป็นที่ปรับ
เกียร์จริงๆมันเป็นเนี่ยที่ปรับครับ หนึ่ง สองสามปรับ
อ้าวตัวนี้ก็มีเหรอฮะ
มี
เอ้า
ล็
เพิ่งรู้
อก speed เฉยๆครับ
อ๋อ
เป็นเหมือนล็อก speed ว่าไม่ให้มันเกิน
อืมอย่างย่านนี้อยู่ที่ประมาณ 40ย่านอีกย่านอยู่ที่70
ใช่ ใช่ ย่านนี้มันก็จะเฉลี่ยอันเนี้ยให้อยู่ที่40เนี้ย
อ๋อคือมันจะไม่กระแสไฟมันจะไม่ส่งไปเกิน
ใช่ใช่ใช่ถ้าอย่างเงี้ยสามเนี้ย
นั้น
นิดเดียวมันก็
อ๋อมันเป็นแบบนี้นะครับ
เร่งขึ้นไปครับ ใช่ครับสำหรับอันเนี้ยกล่องอันเนี้ยจะต้นจัด ขี่ก็
อืม
จริงๆเจ้าของก็เป็นน้าผมนั่นแหละ
อ่ะฮะ
คือเขาก็เอาไปป่ากันมาละเขาบอกเอาไปได้สบาย
อ๋อ ก็ได้สบาย
คันนี้จะขี่ได้ประมาณ30โล
30โล
ใช่แบตจะอยู่ที่15แอมป์
15 แอมป์ชาร์จกี่ชั่วโมงพี่
ใช่ ชาร์จประมาณ2 ชั่วโมงเหมือนกันครับ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าครับ
ก็ประหยัดไฟแน่นอน
ใช่คันนี้
ตีเฉลี่ยเมื่อกี้ผมก็เฉลี่ยในคลิปก่อนนะครับประมาณ รถลีดเนี่ยก็เฉลี่ยเท่าไหร่นะพี่50 โล7 บาท
ใช่ประมาณ7 บาท
ก็ตก ประมาณตีง่ายๆ50 ตังค์อะ
ครับ
แต่กิโล1 กิโลเหรอพี่1 กิโล50 ตังค์เอ้ยไม่ใช่
20 ตังค์แล้วกัน
20 ตังค์
20 <laughs> ตังค์
เออ 20 ตังค์
ครับ
ประมาณนี้ครับ
มันแล้วแต่เราบิดแรงด้วยนะถ้าบิดแรงก็
ประหยัด อ๋อ
ยังไงก็ไม่เกินบาท
แต่จริงๆประหยัดอยู่แล้วนะครับประหยัดแล้วนะครับ
ใช่แต่จริงๆผมไม่ได้เน้นประหยัดอะไรเท่าไหร่นะเน้นนวัตกรรมใหม่มากกว่า
อ๋อก็
ใช่
ช่วงนี้คือวิจัย
วิจัย
เน้นวิจัย
หรือวิจัยอย่างเดียว
เน้นวิจัยเป็นหลักเลยฮะ
<laughs> แต่
แล้วก็ช่วง arm พี่เนี่ยอันนี้คือยังไงต้อง
อันนี้
arm เดิมใช่ไหม
arm เดิมหมดเลยครับ
อ๋อ
คันนี้ arm เดิมแล้ว มอเตอร์ hub ตัวนี้จะเป็นไซส์12 นิ้ว
อืม
ใช่ไซส์12 นิ้วแต่จะเป็นมอเตอร์วัตต์ที่น้อยไม่ใช่วัตต์สูงเท่าไหร่450 วัตต์
อืม
แม่บ้านก็350 วัตต์เนี้ยเดี๋ยวนี้แบบ450 วัตต์กันเต็มเลยเงี้ยแต่อันนี้ จะเป็น ตัว12 นิ้ว
อ่าฮะ
ก็ขี่ดีล้อตัวนี้ขี่ดี เนี่ย
อ๋อ
นานแล้วคันนี้ทำมาเป็นปีอะปีแล้ว
เป็นปีนะฮะยังไม่มีปัญหานะ
ใช่ ยังไม่มีปัญหา
อืมประมาณนี้แล้วนี่คืออะไรพี่
อันนี้เจ้าของเขาเสริมตัวนี้ครับอันนี้ผมไม่ได้ทำ
อ๋อแต่
ใช่ผมจะทำระบบขับเคลื่อนอย่างเดียว
เพราะว่าเดี๋ยวพี่ลองบีบแต่หน่อย
อ๋อใช่ใช่
คือรถไฟฟ้ามันเงียบฮะต้อง แต่ต้องดัง
ใช่เจ้าของก็ใส่เสียงหลายเสียงด้วยนะ
รถ <laughs> ไฟฟ้าเนี่ย อ๋อ โอเคประมาณนี้ตอนนี้คือ เปิดสวิตช์เท่ากับสตาร์ท
<laughs> ใช่
นะครับ
สวิตช์เท่ากับสตาร์ทเลยครับ
คือเราต้องปรับความเข้าใจใช่ไหมฮะคนที่ขี่รถ
ใช่ก็คือขี่คนที่ขี่รถน้ำมันมา
นะฮะ
ก็จะต้องปรับความเข้าใจนิดนึงครับ
บางทีเนี่ยบางคนไม่รู้วันนั้นผมไปสนามแข่งรถพี่แล้วมีคุณยายเขาขี่ แล้วเขานึกว่าดับเครื่องแล้ว แล้วมือเขาไป
อ่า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 ใช่ใช่ครับ
ถือนะพี่ ลอยเลยพี่
ใช่ใช่ใช่เพราะ
<laughs> นี่แหละคือมันอันตรายตรงเนี้ยฮะ
ครับ ถ้าสำหรับผมอะผมจะมีสวิตช์เขาเรียกว่าสวิตช์ parking
อ่าฮะ
อ่าผมจะต่อพวกปลั๊กสวิตช์ไว้เวลาเรา เปิดอย่างเงี้ยแล้วเราเปิดสวิตช์ parking ไว้เนี่ยมันจะบิดไม่ไปแต่คันนี้ไม่ได้ต่อนะฮะแต่ถ้ารถผมมาต่อ
อ๋อ อ๋อก็สามารถแก้ไขได้หมดเลย
ใช่มันจะมี safety ของมันอยู่มันจะเป็นตัว park ของมันอยู่
อ๋อ อืม
มันจะบิดยังไงไม่ไปเลยเพราะว่าถ้ารถแรงๆอะทำแต่รถไม่แรง <laughs> ไม่ค่อยทำ
อ๋อเดี๋ยวพี่ลองเปิดเลยพี่แล้วหมุนล้อหลังลองดูล้อหลังมา
ครับ
นี่ฮะเปิดสวิตช์ปุ๊บประมาณนี้ฮะ โอ้โห
ตอนนี้บัตรมันน้อยครับไม่ค่อยแรงอะไร
อ๋อ ประมาณนี้พี่ขี่ให้ดูนะพี่ โอ้เนี่ยครับไปแล้วครับ โอ้โห จัดจัด เงียบเงียบฮะ
อันนี้ต้องขี่วิบากแล้ว <laughs> มันก็จะ กระชากหน่อยเพราะว่ามันเป็นกล่อง
อ๋อเน้นต้น
มันจะ เน้นต้นครับ
อ๋อแบบนี้คือ ถ้าอยากใส่ล้อโตข้างหลังพี่กว่านี้มันมีไหม
มีครับมี
มันมีในขนาดเท่าไหร่บ้างพี่นี่ขนาดเขาเรียก
10 อันนี้ 12ครับมี 14
12 14
แล้วก็ทำไป17
17
ใช่ 17
ใหญ่กว่า 17มีไหมฮะ
ใหญ่17ต้องใช้แบบขึ้นซี่ดูมครับ
อ๋อแล้วก็ ถ้าเขาเรียกว่า เล็กสุดคือ8ใช่ไหมมีหรือว่า6 ผมมี 6 อ๋อ
เล็กสุด 6 จะเป็นใส่สกูตเตอร์ยืนนะครับ
มีสกูตเตอร์เล็กๆอยู่นะครับถ้าใส่แบบนี้พี่งบเท่าไหร่อะ
อันนี้งบอยู่ประมาณ 20,000 ครับ อันนี้งบ
20,000
อยู่ที่70 GPS ครับ
70 GPS
กับแต่รถมันหนัก
บางคนก็อาจจะซื้อใหม่บางคนก็มีรถอยู่แล้ว
มีรถอยู่แล้ว
ก็มาใส่
ครับ
ก็อยู่ที่ความต้องการของ
ใช่
ลูกค้านะครับหรือว่าคนนั้นนะครับนะ
ใช่ ใช่อยู่ที่ว่าเรารักรถขนาดไหม ถ้าคนแบบบางคนรักรถแล้วรถคลาสสิกอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะ
ประมาณนั้น อืม
มีสองอย่างก็คือ ทำเครื่องใหม่กับ เปิดใจให้ทำไฟฟ้า
อือฮึบางคนอยากแบบว่าเห็นรถเก่าอย่างคอนคอร์ดพ่อพี่เนาะ
ใช่
ก็อยากให้มันมีชีวิตอีกครั้งไงฮะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ แต่พี่ทำไฟฟ้าพอดีก็เลยจับไฟฟ้าใส่
ใช่ผมจับไฟฟ้าใช้
การวางแบตวางอะไรนะฮะก็อยู่ที่
อยู่ที่เรา
คนวางอีกทีนึง
ใช่เราดีไซน์อีกทีนึง
บางคนบอกว่าทรงมันจะได้ไหมยังไงไหมเงี้ยฮะ
ใช่
ก็อยู่ที่เราดีไซน์
อยู่ที่เราดีไซน์อันนี้ก็ทรงเดิมเลยเดิมเลย
อือฮึ ก็ถือว่าไม่ได้เกะกะอะไรเลยนะฮะเครื่องยังจะแบบเกะกะมากกว่านี้นะ
ใช่แต่ ครับ
นี่ก็มีแค่นี้เอง
ครับ
นะครับประมาณนี้
น้ำ
นะครับคันนี้นะครับก็วันนี้ พอสังเกตพี่
ครับโอเค
นะก็ ลาไปก่อนพี่ขอบคุณมากครับใครที่อยากติดต่อพี่ตรงไหนครับเฟซส่วนตัวเนาะ
ครับ ก็เฟซส่วนตัวอะไรก็ได้ครับ
ตรงนี้นะครับที่ทิ้งไว้นะครับ
ครับ
นะก็ประมาณนี้นะครับที่เชียงใหม่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอคันหน้านะครับจะเป็นคันไหนดีคอนคอร์ดครับคอนคอร์ดโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ